เดี๋ยวเชิญแกจอด
กระโดดเลย
ได้แล้วความเสียหายนี่มันจะสูงกว่านี้
ทีนี้เอางี้ คนขับเครนคิดเห็นว่าไงถ้าถ้าลากได้ไหมลากแบบนี้ที่ต้องการ
ได้ครับ
เพื่อสะดวกในการที่ปฏิบัติการ ส่วนทาง
ออกออกหมดเลยนะครับ
ออกไปไหนก็คือ
ไปทางโน้น
ครับด้านทิศเหนือด้านหลังรถไฟทักเลยนะ ถ้าตรงนู้นก็คืออยู่ในแลนยา
เครนตัวไหนเครนไอ้ตัวไหน
ตัวหน้าหรือตัวหลัง
เอ่อตัวเจ็ดสิบห้าหรือตัว
ตัวเจ็ดสิบห้านี่ครับ
เจ็ดสิบห้านะครับด้วยเครนเจ็ดสิบห้าตัน
ครับ
จะฟังคนแค่คนเดียว
ครับผม
นั่นคือคนให้สัญญาณ
ครับผม
พี่ดีเอางี้เบื้องต้นเดี๋ยวผมขอไล่ step ก่อน comment กันแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงลง detail ให้แต่ละอันแล้ว แล้วมี concern